ระวังตัวเพื่อน เฮ้ย ต้องการช่วยผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว
มึงกับกูตัวต่อตัวใครชนะได้ผู้หญิงไปครบ
จัดให้ โกงหน้าวางมาก ไป ล้างหน้ากลับบ้านได้
โอ้ยลูกนี้ อยากฟัง
ไม่ใช่มึง
ไม่ทักเสียด้วย
อยากฟังยอยกพระล่วงนะพระลอ เยี่ยหน้าอย่างพระล่วง หยอกหยอกพ่อ
เจ้าให้นามใด
ฉันมีชื่อว่าเปลวขยีจ้ะ
เปลวขยีเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ฉัน เป็นลูกสะใภ้ของท่านพ่อ ราชครูสุภีจ้ะ
ราชครูสุภี
ถูกทาง
เฮ้ยพูดถูกทางแล้ว ข้าอยากจะเป็นทหาร พาข้าไปหาพ่อเจ้าหน่อย
อยากเป็นทหารเหรอ
ใช่ข้าเป็นพม่ามาจากมหาชัย
งั้นเดี๋ยวฉันพาไปนะ
มาจากมหาชัย